อาหารเช้าของเราค่ะ น้ำผลไม้ไข่ นี่เป็นแบบไข่สีๆ เดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไง ครัวซองชีส แฮมต่างๆ นี่แล้วก็ลองวานิลาที ของพี่อันก็เป็นไข่แต่ว่าเป็นแบบสีปกติ ผลไม้ ครัวซอง ก็กาแฟ กินก่อนนะ หอมวานิลา อร่อย ใครที่ชอบวานิลา ต้องลอง วานิลาที่ ทุกคนเราทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ เดินมาฝั่งตรงข้ามโรงแรมนะคะ สวนเล็กๆ น่ารักนะคะ Fontanapark นะคะ นี่เวลาเปิด แปดโมงถึง ห้าโมงกับ เจ็ดโมงถึง สามทุ่มนะคะ เดินดูในสวนกัน สวนแบบ สวนเล็กๆนะ แต่ว่าน่ารักมีน้ำพุอยู่ตรงกลางตอนนี้ แปดโมงครึ่งนะคะ ก็มีความสว่าง แต่ว่าตรงนี้ก็คือเย็นนะ ทางที่เราเข้ามานะคะ น่าจะเป็นทางหลังสวน เพราะว่าทางหน้าสวนน่าจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ จะมีรูปปั้นอยู่นี่นะคะ ตั้งอยู่หน้าสวนเลยทุกคนมันมีบ้านนกด้วยนะ เมื่อกี้พอเราเดินเข้ามานกก็บินไปแล้วอะ นี่นะคะ เขาทำไว้น่ารักมากเลยอะ ดูสวนแบบว่าไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าเป็นพื้นที่สีเขียวที่แบบมีคุณภาพมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะเรากลับจากสวนแล้วก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟไป Lugano กันต่อไปสถานีรถไฟ เดินเข้ามาในแพลตฟอร์มแล้วนะคะ เราก็ดูเลยของเราจะอยู่ที่แพลตฟอร์มเก้าค่ะ ไปเดินขึ้นไปข้างบนกัน ค่ะ ตอนนี้เก้าโมงเป็นเลยนะคะ รถไฟออกเก้าโมงแปดนาทีนะคะ ไป ไปค่ะ ของเราชั้นสองดูที่ดูที่เลขสองนะคะ ห้าองศาเมืองคูหนาว ลิ้นแข็งแล้ว ขึ้นไปนั่งข้างบนดูวิวข้างบนกัน เราขึ้นมาเร็วนะคะ ก็คือที่ว่างๆ เลือกได้ มีที่แขวนโค้ท มีถังขยะ ปลั๊กอยู่ใต้เบาะนะคะ ขึ้นมานะคะ ที่วางกระเป๋าข้างบนไม่มีนะคะ ที่วางกระเป๋าอยู่ข้างล่างค่ะ อ่ะ พี่อันใส่ให้ดูเลยค่ะ นี่ ใส่ไว้ระหว่างเบาะ อ่ะ ระวังลืมนะคะ <laughs> เห็นลืมมาแล้วนะคะ
ข้างบนก็มีแต่ว่าใส่ได้แบบเล็ก
ข้างบนมันเป็นแบบไหนแค่ไหนแค่ช่อง แค่คืบเดียว มานี่ นะคะ รถไฟเป็นของเรา
บ๊ายบายครูครับ
ออกเป๊ะเลยเก้าโมงแปดนาที ห้าองศา
เรานั่งรถกันมาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วเนาะ
อีกสิบนาทีเราจะถึงซูริกแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อรถต่อ
นั่งอาบแดดมาตลอด
ตอนนี้เข้าในเมืองแล้วก่อนหน้านี้วิวจะเป็นแบบว่าภูเขาต้นไม้
เราลงที่ซูริกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อ Lugano นะคะ ตอนนี้ เก้าโมง ไม่ใช่สิ สิบโมงยี่สิบสองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกขบวนหนึ่ง สิบโมง เท่าไหร่ สามสิบสาม ไป รถไฟออกแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ เจอกันที่ Lugano บนขบวนนะคะ มีปลั๊ก ขบวนนี้ปลั๊กอยู่ระหว่างเบาะนะคะ เสียบชาร์จได้ เพราะว่าเราก็เดินทางไกลอยู่ ลงรถไฟมาแล้วค่ะ เที่ยงครึ่งเป๊ะเลย เป๊ะมากนะคะ ถึงที่ Lugano แล้วป่ะเดี๋ยวเราจะเดินเอากระเป๋าไปฝากที่ที่พักก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกันใน Lugano ขึ้นมานะคะ จากสถานีก็จะเจอวิวตรงหน้าแบบนี้เลยจ้ะ สวยแบบพาโนรามา แล้วก็จะเป็นแบบ ฝรั่งนั่งอาบแดดอยู่ สวยมาก จะได้ไปฝากกระเป๋าไหมเนี่ยทุกคน มันสวยมากเลย ดูวิวเสร็จแล้วก็มาดูตู้กดนะคะ มันเป็นแบบรวมเลยนะ มีขนมข้างบนมีวาฟเฟิลด้วย ช็อกโกแลตก็มี สายเขียวใครอยากลองก็มี
มีไฟแช็กด้วย
ใช่ ครบจบในตู้เดียวจ้า ไป เดินไปฝากกระเป๋าที่ที่พัก ไป เราจะเดินไปโรงแรมค่ะ ซึ่งโรงแรมเราอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วดูวิวสิคะ เมื่อกี้เราเดินลงบันไดมานะคะ ซ้ายมือก็จะเจอโรงแรมเราเลย Hotel International อูแลก แล้วก็ทางขวานะคะ หลุยส์วิตอง พร้อมกับอุ้ยมีรถแบบว่า Lugano ทัวร์ด้วยอะ อ่ะพี่อันไม่เอากระเป๋าฝากแล้ว พี่อันเดินไปหลุยส์วิตตองแล้วจ้า เราฝากกระเป๋าเรานะคะ ยังเช็คอินไม่ได้เช็คอินได้บ่ายสามนะคะ เดินทะลุที่พักเราหลุยส์วิตตองนะคะ แล้วก็
วันนี้
อ่าชุดพี่อันวันนี้นะคะ อุณหภูมิตอนนี้ <laughs> อุณหภูมิตอนนี้คือร้อนแล้วนะคะ เราแบบงงกับสภาพอากาศเรามาแบบมีหลายฤดูมากเลย นี่ฝั่งตรงข้ามนะคะ คืออิตาลีแล้ว อยู่ใกล้แค่นี้เอง ใกล้แค่นี้แต่ไปไม่ถึงนะ <laughs> อยู่ได้แค่ตรงนี้นะ นี่นะคะ คือมันแบบใกล้กันมากๆเลยอะ แล้วก็ทุกคนจะเห็นไหมตรงกลางอะมันมีนกอยู่ นางอยู่กันเป็นฝูงเลยตรงกลาง เยอะมาก เนี่ยมันก็คือจะแบบ โอบล้อมไปด้วยทิวเขานะคะ ก็คือติดกับอิตาลีคือฝั่งนู้นเนาะ แล้วเขาบอกว่าเมืองนี้ได้ชื่อว่าเป็นมอนติคาโลแห่งสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็จะมีแบบผู้คนมาแบบลงทุนสังเกตได้จากแบบมีแบรนด์นงแบรนด์เนมต่างๆ นี่ดูสิน้ำใสมาก มื้อนี้เราจะกินสปาเกตตี้กันค่ะ นี่ ได้แล้วนะ เกดจะกินสปาเกตตี้สโต special เดี๋ยวมาดูว่า special ขนาดไหน พี่อ้านกินคาโบนาร่าเดี๋ยวมาดูว่าจะเข้มข้นขนาดไหนนะคะ ตอนนี้รอเขามารับออเดอร์แป๊บนึงนะ คือคนเยอะมากเลยอะ ทุกคนเรารอสั่งอาหารนานมากเลยน่าจะเกือบสิบนาทีได้นะคะ นี่เขามาเสิร์ฟออเดิร์ฟก่อนนะ ไม่ใช่หรอก <laughs> มันคือชีส แล้วก็เป็นแบบ น้ำพริกอย่างเงี้ย น้ำมันกับพริกนะคะ เอาไว้เติม รอสปาเกตตี้ก่อนนะ คนเยอะ หิวจุง เครื่องดื่มมาแล้วค่ะ ของเกดเป็นโคคาโคล่าแบบเล็กนะ ก็มาเป็นแก้วนะคะ ถ้าใหญ่กว่านี้จะเป็นขวด ของพี่อ้านเป็นเลมอนโซดา เลมอนมาเป็นชิ้นเลยจ้า เราสั่งนานนะ แต่ว่าได้น้ำเร็วมาก
การ รินน้ำคือต้องรินครึ่งแก้วครึ่งแก้วนะคะนี่เขารินให้นะคะอย่าเพิ่งรินหมดนะคะ
นี่ค่ะ ค่ะ กินแล้วค่ะ มาแล้วค่ะของเกดสปาเกตตี้สโต special นะคะ สิบเก้าจุดเก้าห้า ฟรัง ส่วนของพี่อ้านคาโบนาร่า สิบแปดจุดเก้าห้า ฟรัง จานใหญ่มากนะคะทุกคน เทียบกับมือ จะกินหมดไหม เดี๋ยวมาดูกัน เป็นไงคะ ข้นมากเลยอะ
อร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะ
อ่ะ ใครชอบแบบความเข้มข้นแบบนี้นะคะ สั่งคาโบนาร่า ชิมเมนู special กันค่ะ หอมมากเลยนะ อืม เป็นซอสมะเขือเทศ เข้มข้นมาก เดี๋ยวเราต้องขอเติมพริกนิดนึง มันไม่แซ่บ แต่มันเข้มข้น กินก่อนนะหิวอ่ะ นี่นะคะ ร้านที่เรากินนะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่ตรงนี้ สปาเกตตี้สโตร์นะคะ นี่อยู่ใกล้ๆทางม้าลายเลย แล้วก็โรงแรมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นที่สวนที่ Lugano กันค่ะ เดินย่อยอิ่มมากเลยอ่ะ มันเยอะมากเลย เดินมายังไปไม่ถึงสวนเลยค่ะทุกคน เรามาเจอจุดเช็คอินอันนี้นะคะ I love Lugano เนาะ ที่แบบมาแล้วเดี๋ยวต้องถ่ายรูป เดี๋ยวเรารอคิวไว้ถ่าย นี่ โอ้ยนี่ไงเรือไปอิตาลี
แต่เราจะไปโดยเครื่องบิน
<laughs> โอ้ยแค่เรือก็สวยแล้ว
ไม่มีที่นั่งพักขา
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่นั่ง พี่อาร์จะนั่งอาบแดดตรงนี้ก่อนนะคะ เมื่อกี้นะคะ เราก็เดินถ่ายรูปกับเรืออิตาลีมานะคะ แล้วเดินมาเรื่อยๆมันก็เจออันเนี้ย มันเหมือนเรือเป็ดบ้านเราอะแต่มันเหมือนเป็นรูปรถอะ ใครเคยมาปั่นมาถีบเรือตรงนี้ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วบรรยากาศเป็นยังไง แต่มันดูน่ารักมากเลยอะ ดูดิ เมื่อกี้เราบอกว่าเห็นเรือถีบใช่ไหม นั่นมีคนถีบเรืออยู่จริงๆด้วย อยู่ไกลๆ เห็นไหมอะ ชิลมากเลยนะคะ
มีปลา
ใช่ จะเห็นไหมเนี่ยน้ำมันใสมากเห็นปะปลามันว่ายอยู่ข้างล่าง
น่ากินมาก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากกินน้องนี่ไงคนที่กินน้องเนี่ยจะมานี่เนี่ย
เฮ้ยน้องเป็ด เป็ดเป็ดปลาอยู่นี่
มาเร็วมาเร็วปลาอยู่ตรงนี้
เป็ดปลาอยู่ตรงนี้ เป็ดเธอต้องมองข้างล่างเธอต้องไม่มองข้างบนข้างบนกินไม่ได้
น้องเป็ดคือจะมองคิดว่าคนให้อาหารแต่หนูว่าก้มลงไปอะปลาหนูอยู่ข้างล่างอะลูก โง่
นั่นสิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ตัวจริงตัวจริงต้องได้
ไม่นางก็มารออาหารจากคนนี่แหละ ก็เห็นคนอยู่ตรงเนี้ยเหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่าคนจะให้อาหารนาง ได้แล้วของเกดเยอะเหมือนกันนะอันใหญ่นะเนี่ย
สามจุดห้า
อันนี้วานิลา สามจุดห้า ฟรัง อันนี้อยู่หน้าสวนเลยนะคะ แต่ว่าระยะทางที่เดินมาคือไอ
อ๋อ อ๋อเท่าไหร่นะสิบเอ็ดกำลังสิบเอ็ดวะเดี๋ยวเอาตังค์เพิ่มก่อนนะ ได้มาแล้วค่ะ
ไอไอไอกาแฟกับ
วานิลา
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ
ก็นึกว่าแบบให้ตังค์ไม่พอเราก็แบบพี่อั้นส่งตังค์มามันเจ็ดฟรังคนละสามจุดห้าสามจุดห้ารวมกันเป็นเจ็ดใช่ไหมเราก็รับตังค์มาจากพี่อั้นมาแล้วยื่นมาเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่แล้วก็เขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษฟังไม่รู้เรื่องพี่อั้นก็เลยเอาไปให้ใหม่สรุปพี่อั้นหยิบเหรียญผิดจ้ะ
<laughs>
หน้าแหกไปแล้วหนึ่ง เอาละ
หยิบเหรียญสองเมื่อกี้หยิบเหรียญสองสองสามสี่เออจ่ายอันเดียวอ่ะ โอเคไป เงินมันดูยากนะทุกคน
เดินมาในสวนพร้อมกับไอศครีมเจลาโต้นะคะร้านหน้าสวนนะอร่อยแบบวันนี้ร้านนมเป็นนมพี่อั้นก็แบบกาแฟหอมใช่ไหมมันมีเมล็ดกาแฟด้วยเนาะ ใครชอบกาแฟจัดกาแฟใครชอบวานิลานี่ สดชื่น นะเดินเล่นสวนต่อ
ลงละครปะ
ตอนนี้เราอยู่ในสวนพาโกคาชินีอ่านผิดขออภัย
ชีชีอานี่
ชีอานีอ่านผิดขออภัยด้วยไม่สันทัดจริงๆสวนน่ารักและอย่าลืมว่าไอติมอร่อยมากๆเขามานั่งอาบแดดกันถ่ายไม่ได้ ทุกคนที่เราเดินอยู่ในสวนหรือว่าเดินอยู่ในปราสาทเราเจอเจ้าหญิงเอลซ่าด้วย อืม สวนเขาร่มรื่นมากเลย แดดร้อนแต่ว่า ได้ความเย็นจากต้นไม้
น้ำน้ำ
แล้วก็น้ำนี่
เราเดินอยู่ในสวนแล้วเราก็เจอป้ายนี้
Art Week Lugano ค่ะ ยี่สิบสาม กันยาถึง เก้า ตุลานะคะ เผื่อใครมาหลังจากนี้แต่ถ้าคลิปเราตัดไม่ทันก็ตามนั้นนะคะ
<laughs> ไม่แต่เขาน่าจะมีบ่อยนะ เพราะเมื่อกี้ข้างหน้าก็เหมือนจะมีโชว์ดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เออ ที่นี่ก็จะมี เหมือนเหมือนเหมือนหอแสดงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีที่ออกกำลังกาย มีที่ว่ายน้ำ ที่ว่ายน้ำของเขาก็คือทะเลสาบ lugano
ว่ายได้หมดเลย
อืม
น้ำใสแต่ที่ดูลึก แต่ใครเคยว่ายคอมเมนต์บอกหน่อยนะเป็นไงอ่ะ อยากว่ายเหมือนกัน
อากาศดีมากเลย อยากให้บ้านเราเป็นแค่นี้แหละ ไม่ต้องหนาวมาก
ยี่สิบเอ็ดองศา
เอาแค่นี้จริงๆ ทั้งปี
คือแดดมันแรงนะ แต่ว่ามันลมเย็นแล้วมันเดินสบายอ่ะ มันไม่ทรมาน
อืม
มันบอกอะไรไม่รู้ว่าเจ็ด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
อุณหภูมิหรือเปล่าฟาเรนไฮต์ ฝั่งนี้อะไร นาฬิกา
ตรงนี้มีสนามเด็กเล่น
ใช่ มีสนามเด็กเล่น
มันไม่เห็นไปเลย
เขาต้องทำยังไงอะมันต้อง เอาขึ้นสิ เออ สุนทรีไหม
อันนี้คือดนตรีในสวนริมทะเลสาบโอ้ยอะไรจะฟินขนาดนี้ นี่คือฟรีนะไม่ได้เสียตังค่าเข้าใดๆนะทุกคนมันเดินเล่นในสวนนะคือมันดีนะ เห็นแบบชีวิตผู้คนแล้วก็ธรรมชาติ
แต่ก็ดีหมดนะตรงเนี้ย อะไรอะไรก็ดี
ดีใช่ ดี
แต่กล้องมันไปไม่ถึงอ่ะทุกคนมันทำไม่ได้ มันทำไม่
เนี่ยตรงเนี้ยดี
มันทำไม่ได้ เกดชอบตรงนี้
เราเดินข้ามสะพานมานะคะ มาดูสมาคมว่ายน้ำนะคะ แต่ด้านข้างอ่ะ เราสามารถถ่ายรูปได้นะ มันเป็นเหมือน street art เป็นที่จอดจักรยาน เก๋ๆ ข้างในก็คือเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เขาน่าจะซ้อมว่ายน้ำกันอยู่ เมื่อกี้เราเห็นมี คนเดินออกมาจากประตู นี่
ลงฝั่งนู้นเลยเราลงฝั่งนี้ก็ได้นะน้ำอ่ะเออไปลงข้างหน้าก็ได้
นี่ไง พี่อันชวนลงน้ำแล้วหนึ่ง แต่กล้องไปไหนก่อน เออ อ่ะ พี่อันชวนลงน้ำแล้วจ้ะ
เราอยากลงน้ำ
ลงเรือก่อนได้ไหม
นี่เป็นสมาสมาโมสรเรือใบหรือเปล่าเนี่ย
วิลล่าในสวนนะคะ ข้างหลังเกตนะคะ ตอนนี้คือเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะ เขาไว้จัดแสดงงานศิลปะนะคะ คือมันตั้งเด่นแบบอยู่แบบใครเดินผ่านมาก็คือต้องเห็น แล้วก็สวยมาก แล้วก็ด้านหลังจะมีคนนั่งอาบแดดอยู่ตรงเก้าอี้ด้านหลังนะคะ นี่มาถ่ายรูปคู่ได้นะ สวยอยู่ นี่ ออกจากสวนมาค่ะ ก็เจอแก๊งคุณลุงเล่นหมากรุกอีกแล้ว เขานิยมเล่นกันในสวนแบบหลายๆเมืองเลยนะ ฝั่งตรงข้ามสวนนะคะ มีคาสิโน lugano นะคะ ใครเคยมาเสี่ยงดวงที่นี่แล้ว คอมเมนต์บอกหน่อยซิเป็นยังไงบ้าง มาเจอป้ายนะคะ เผื่อใครอยากถีบเรือนะ สามสิบนาทีแปดฟังนะคะ แล้วแต่ขนาดนะ นี่ ตอนนี้เราเดินมาอยู่กลางจัตุรัสกลางเมืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นย่านเมืองเก่ากัน เดี๋ยวแพนให้ดูนะว่าแบบย่านเมืองเก่าตรงนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวดูดูจัตุรัสก่อน คึกคักนะ มีแบบเป็นคาเฟ่ร้านอาหารค่อนข้างเยอะเลย เราเดินผ่านมาเจอโบสถ์กลางเมืองนะคะ เดี๋ยวขอขอเข้าไปชมนิดนึง ทุกคนเราเข้าห้างมานอที่ lugano นะคะ เข้าไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำมันจะมีชั้นใต้ดินนะกับชั้นสามนะคะ ห้องน้ำเข้าฟรีนะ แต่ว่าเราก็เหมือนเสียค่าเข้าห้องน้ำนิดนึงก็ซื้อน้ำเกดซื้อชาพีชของพี่อ้าน น้ำเปล่านะคะ ชื่อห้างเลยค่ะ ไม่ถึงหนึ่งฟรังนะคะ ถือว่าเป็นการเข้าห้องน้ำที่ห้างนี้นะคะ ใครอยากได้ช้อปปิ้งอะไรก็ซื้อได้เลยมีของหลากหลายมาก ไปละจะไปเดินเที่ยวต่อแล้ว ได้น้ำเติมพลัง ทุกคน นี่ เราเลื่อน งงประตูมันเลื่อน
ก็เห็นเราอยู่ฝั่งโน้นเขาจะให้เข้าฝั่งนู้นไง
แล้วก็นี่มีรถ รถราง แล้วเราก็เดินขึ้นมาแล้วนะคะ จนถึงโบสถ์ Cathedral of Saint Lawrence นะคะ เป็นโบสถ์สไตล์คาทอลิกนะคะ จากตรงนี้ก็คือสามารถมองเห็นทะเลสาบได้แบบว่าชัดเจนมากๆ เพราะมันอยู่มุมสูง เมื่อกี้เราเหมือนแบบเดินขึ้นเขามานิดนึงนะ เดี๋ยวจะแพนให้ดู ฝั่งซ้ายก็คือทะเลสาบ เห็นไหมอะต้นไม้บัง แล้วเราก็เดินผ่านร้านที่เป็นเซรามี่นะคะทุกคนที่มันจะเป็นแบบหมูหรือเนื้อที่เขาไปตากแห้งอะไรเงี้ยผสมแบบพวกเครื่องเทศอะไรเงี้ยนะคะ ใครสนใจก็ซื้อได้แวะชิมได้ตรงนี้ก็มีร้านอาหารด้วยนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนนาซานะคะ เป็นถนนแบบประวัติศาสตร์ตั้งแต่ทศวรรษที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้จะกลายเป็นถนนช้อปปิ้งไปแล้วนะคะ ซึ่งข้างๆเราก็คือจะมี Hermes นะคะ ข้างหลังเป็นกุชชี่อีก คือเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในถนนเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดิน อ่ะ แพนให้ดูนะ เพราะเมมเราใกล้เต็มแล้วนะทุกคน
อะไรนะเกด
ก็เหลืออยู่สิบห้าวิ หมด มาค่ะ เรามาดูห้องกัน เข้ามาปุ๊บนะ ประตูอยู่นี่นะคะ เข้ามาก็จะเจอห้องน้ำ ห้องน้ำกว้างนะ เห็นไหม เห็นไหม มีไดร์ทาดา นี่ ห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำ กว้างใหญ่ กว้างมากดูสิ ชื่อ นี่ตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่งเราใส่ไปแล้วบางส่วน ก็นี่ เตียง เตียงใหญ่มาก แล้วก็ความปลั๊กนะคะ ทาดา เป็นปลั๊กต่อนะ มีแบบ สามหัว สี่หัว เป็นลูกเต๋าเลย แล้วก็มี ยู เอส บี นี่นะคะ มันดีที่มีหลายปลั๊ก แต่ว่ามันมีอยู่แค่ฝั่งเดียวนะคะ เตียงก็คือนุ่มมาก มีหมอนให้สองใบชอบมากเลย หมอนที่เนี่ย มันจะนิ่มมากๆเลยนะ นิ่มจนบางทีนอนจนแบบจะติดเตียง คือนิ่มแบบ นิ่มไม่ไหว ไป เดี๋ยวเราไปดูว่าอาหารเย็นที่เราซื้อมาจากซูเปอร์นะคะ มีอะไรบ้าง มาที่ของกินกันค่ะ เราผ่านร้านช็อกโกแลตร้านดังนะคะ Sweet Chocolate House นะคะ หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง คือของกินเยอะมากนะ มันเป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ เผื่อใครสนใจมีไอติมด้วยไอติมก็น่ากิน แต่ว่าอันนี้ขอลองช็อกโกแลตก่อนเนาะ มันลองคนละสามชิ้นนะคะ แต่ว่าแค่นี้มันไม่อิ่ม มานอค่ะ มานอชั้นใต้ดิน นอกจากมีห้องน้ำแล้วนะคะ มีซูเปอร์ค่ะ เรามาดูว่าเราได้อะไรมาจากซูเปอร์มื้อเย็นของเราวันนี้บ้างนะคะ เริ่มจากน้ำแก้วนะคะ หนึ่งฟรัง สามสิบแปดบาท ถูกมากเมื่อเทียบกับบ้านเรา แล้วก็กรุณาเตรียมช้อนส้อมมาด้วยนะคะ เพราะงั้นคุณจะเสีย ศูนย์จุดสอง ฟรังนะคะ healthy มากๆ สลัดผัก สามจุดห้า ฟรัง ผักแล้วต้องมีโปรตีน ไก่คูบแล้วเดี๋ยววันนี้มาชิมไก่มานอนะคะ เหลืออยู่อันสุดท้ายแย่งชิงมาได้อันเดียว สามจุดเก้าห้า กลัวไม่อิ่ม นี้อีกมักกะโรนีกับผักนะคะ อันนี้ก็คือ สามจุดห้า ฟรัง ขาดอะไรไป ฮาดา สีสวย เลือกจากสีโดยเฉพาะเลย อร่อยหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวว่ากันนะ อันนี้ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้าห้า ฟรัง ทั้งหมดเราเสียค่าใช้จ่ายในมานอไปนะคะ สิบสี่จุดห้าห้า ฟรัง มื้อนี้เบาๆ เพราะว่ามื้อกลางวันหนักไปแล้ว ขอเราไปกินมื้อเบาๆของเราก่อนนะ อันนี้รีวิวให้ดูเลยนะ กลางวันมื้อหรู ตอนเย็นมื้อแบบว่า เรียกว่าอะไร
จริงๆ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ไม่เบานะ
ก็อย่าไปคิด <laughs> อย่าไปคิด พูดเลย ถ้าคิดก็คือปวดหัวจ้า แพงมากแม่ แต่ก็คือแลกมากับความสวยนะคะทุกคน มันสวย วิวมันสวย วิวมันดี ของมันก็ต้องแพงเป็นธรรมดานิดนึงนะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ชอบกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะ ขอให้ถึงพันสักที ลุ้นมานานแล้วยังไม่ถึงเลยนะ กดให้หน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ยังเที่ยวอยู่ ยังไม่กลับจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย